ช่างน้อยไม่เล่นนะครับเลยส่งพี่เบสมานะครับผมก็ส่งพี่บีมไปนะครับ ก็คืออ่าเราขาตั้งกล้องก่อน เฮ้ยตีน้อยยืดดิ นี่ก็ส่งพี่บีมนะครับมา จัดการ
ก็ขึ้นชิงเปิดดิ
อ๋อมีการขึ้นชิ่งด้วยเหรอ เฮ้ยยืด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 อีกนะเอ็งยืดนี้แบะแบะลง
เยอะไงลูก
ฮะ
เล่นไหนยี่
เม็ดยี่เม็ดยี่
เอ็ดยี่ ไม่เป็นนะลุง
ฮะเอ็งก็หมุนนี้ก่อนดิ
ไม่เป็น
ใช่ไหมเออมันต้องหมุนสองอันก่อนหรือเปล่า ได้ค่าเบียร์ก็ยังดีนะครับโอ้โห มาตั้งไกลช่างน้อยไม่กล้าสู้
ไปลุง ลูกคุณมั้ง
นี่พี่มัดก็อยู่นะ
ไอ้เปิดเข้าลูกเลย
พี่มัดก็ไม่ยอมรับแขกให้นะครับ อือ
เตรียมเตรียม
อ๋อเตรียมการแข่งขัน
กลางปีก โอ้โห กลางปีก หนึ่ง
ใครนำ เออเออดี
มีกลางปีก
หาค่าเบียร์หาค่าเบียร์ มาแล้วมันต้องได้เล่นน่ะมันไม่ได้อะนะ โอ้ยเราก็มาตั้งไกลนะตีน้อยไหม
หมากับไก่
โอ้ย
เฮ้ยปล่อยลุงเลย
โอ้โหแรงหลงนะบีม บังหน่อย บังหน่อย โอ้ย
เฮ้ย
บีมหวานแล้วละ หวานเลยบีมเอ้ยไอ้หนู เออเยี่ยม เยี่ยมเบสก็เบสเถอะ กินให้รู้จัก เรียกว่าทีมลุงหยกนี่กินไม่เลี้ยงไม่เลี้ยงไม่มีเลี้ยงกินไม่เลี้ยงเสียงดังฟังชัด ดีมาก โอ้โหสนุกสนาน ยิงแบบนี้แหละ อือหือ สี่แล้วเหรอ
สี่เลย
เนี่ยยิงแค่หกเจ็ดเม็ดก็พอแล้วค่าเบียร์
บล็อกไหนไปไหนวะ เนี่ย เอ๊ะเป็นเก็บตรงนี่เลย ตัวทั้งหมดเลย
ช็อกอยู่บนถนน โอ้ชิบหายใครเอาไปทิ้งนู่นละ โอ้โหถึงก็เอาช็อกไปซ่อนเลยนะครับ โอ้โหลูกนี้ไม่ลงแน่วะบีม
ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเรียบร้อย
ตายลูกตุ๊กมาด้วย
เท่าไหร่
เมื่อเช้าปล่อยอะไรมาเนี่ย
โอ้เมื่อเช้าปลาไหล <laughs> ห้าแล้วเหรอ
มาแล้ว
ห้าเบสก็เบสเถอะ กินเบสเท่าไหร่ซื้อเบียร์หมด
ได้
เก็บขาวครับโอ้โหเก็บแดง
ลูกอีกแล้วมั้ง
มิดดั้ม โอ้โหนุกง่ายฮะเอ้ย
ลงอีกแล้ว
ง่ายลูกเนี้ย
เที่ยวตรงไหนลูก
เออนั่นแหละ อือหือ ไม่จอ เหลือสี่
ครับ
เล่นชิวๆไอ้หนู ไม่พอนู่นนะ เบิ้ลแม่งเลยเอา อันนี้ ขาวก็อยู่หลังดำอยู่แล้ว โอ้โห สนุกสนาน โอ้ยมาแบบแม่นนะ อ่าฮ่าเข้าไปแล้วเบาๆ โอ้โอ้โหเกือบจะนับเลยเนี่ย
เบส
ตามตัวพร้อม
เบสเปิดมือ
เปิดมือ
เบสมาหวานแล้วเจอไปสองลูกสามลูกเงี้ย โอ้ทำตัวกินดำนะครับเหลือสี่
กินข้าวไหม
เหลือสาม โอ้โหตัวสวยด้วยนะ เม็ดเม็ดร้อยเนี่ยเขา
ธรรมดา
ไม่ธรรมดาจริงๆการทำตัว
เฮ้ย
อือหือ
อย่าชม
อย่าชมเลยอะ ได้ไหมเบม
โอ้โห มาบังกูอีก
เหลืออะไรแล้วสามเหรอ
ครับผม
เฮ้ย หวานหมูวะตีน้อย ลุงหยกว่าหวานวะ
หวานดิ เฮ้ยลุงอีกแล้ว
เห็นเป็นขนมเลยเนี่ย โอ้โหเหี้ยแม่งลงได้ไงวะ โอ้โหผวาเลยไว้บีมที่นี้ ไม่ใช่เคี้ยวง่ายแล้ว โอ้โห ไหลหมุกไหลหมากตัวสวยด้วย
อ่า
เดี๋ยวอะไรเหรอหนึ่ง
ครับผม
โอ้โหไอ้บีม เอาสิ
อยู่นี่
โอ้โหเข้าแล้วออก
กันไว้ก่อน
เช็ดเลยเป็นไง
เท้าลื่นวะหาซื้อไหนดีวะ
โอ้โห
เก่งเป่าหัวขาด
ไม่เป็นไร สอง
สอง
มึงหลบถ่ายวิดีโอวะ
โอ้โหเข้าแล้วออกตัวสวยด้วยเสียดายมากนะครับไม่งั้นหมดโต๊ะนะ
เบสหมดโต๊ะโชว์ไปที
หมด หมดไหมบีมตะลงไปเมื่อกี้
หมดสิ
หมดเนาะ เออ เสียดายว่ะ โอ้ยจะหมดยังไง
โอ้โห
ยิงได้แค่เนี้ยบีมไอ้หนู ประหาร
ประหาร เป็นยังไง
เบิร์นมวย
ใครมาอาทุ่ม
ประหาร
นุกอีกแล้ว
โอ้นุกง่ายอะ
ทำไมง่ายอะ
แต่จะเตะไม่ดีอะลูกเนี้ย
การเท่าไหร่ การ
เตะดับไว้
โอ้โหรอดอีก เหลือเท่าไหร่
หนึ่ง
เหลือหนึ่งเลย
ดำเท่าไรเนี่ยลุงหยก
นะ
ดำเท่าไร
สามสี่
ดำสี่ไปเลย หรือจะดำสิบ ดำสิบเลยก็รู้ก็สู้สู้ทุกราคา
สามสิบบาทนะนะ
เออดำสิบเมตร
บ้าเหรอโอ้โหแม่
เออ
เกิน
ขยมฝันก่อน
ไปยงฝัน
ไม่ได้มีอะไรนะไม่ได้แม่นได้เบิ้ล
ยังแย่กันอยู่นะช่วงเนี้ยเตรียมนู่นเตรียมนี่กัน
สกอร์เป็นไงสกอร์
เจ้า
ก็เจ้าไอ้บีม
เมื่อคืนเข้าไปตองมาเพลินเลยนี่เล่นกันซ้อมมือนะยี่สิบ
บีม
นักกีฬาป่วยกันหมดเลยเนี่ย
โอ้โห
คืนไปตองก็ล่วงรอบแปด
ลูกเราเป็ดเจอพวก
เล่นน่ะ
ที่ชุดนั้นแหละที่ช่วยผมเจอโหพี่โลกลุมเจอพี่โลกลุมไงเขามาเขาเจ็ดทีมเขาเข้าสี่สิบ
อ๋อ เออ เออ
สี่สิบทีมอะ
วู
พี่โลกเข้าเจ็ดทีมอะพี่ไทยเข้าทีมเดียว
เสร็จเด้อ แต่พี่โลกก็ชิงกันเองไง
พี่โลกเขา
เขาแบ่งกันแล้ว
เขารอเราล่วงเขาก็แบ่งตังค์แล้วพี่เขาจะไปชิงทำไม
เออ
จริงครับก็แบ่งตังค์กันเรียบร้อยเลย
เขาก็แบ่งตังค์กันแล้ว
อย่าอย่าทำค่อยอย่า
มาหนึ่ง
หมด หมดตัวไม่บีมเอ้ย
หมดตัวเท่าไหร่วันนี้แปดสิบบาท
คืนนี้จะบวกไหม
บัวเบรกเบรกเบรก เฮ้ยซ้ายซ้ายบีมสกูสกู
ปิดทำไมอ่ะ ปิดพี่ เมื่อคืนนักกีฬาเช้า
ช่างลุกไม่ไหวเหรอ
ไม่ไหว
โอ้โหตัวสวยด้วย โอ้แรงว่ะ
พอดี
ดี
ไอ้น็อตยังชอบเลยลูกเนี้ย
เออ
อืม
เช็ดลงไงไม่รู้ไอ้น็อตอ่ะ
มันชอบตาบางอะเนาะ
อืม
เดี๋ยวก็ร้องไห้ มีมาหนึ่งนะ
อืมอืม
ดำสิบเม็ดไปเลยไหมล่ะ
โว้ ดำหกพอ
เออดำเอาโอ้ยเราเสียเปรียบอ่ะเนี่ยเพราะว่ามันทำตัวกินดำเลย ไอ้ดอกเนี้ย
ดำสี่ก็ได้
ฮะ
ดำสี่สิบก็ได้ ไป ห้ากินสิบบาทแลกตังค์ใช่ไหม
เอาดำหกเม็ดไปเลยเสียเป็นเสีย
ดำหก
เออรอแม่ดำหกเม็ดนั่นแหละ พอดีค่าเบียร์พอดี
ดำเม็ด
โอ้โหนึกแล้ว
ขนาดไฟดับนะขนาดไฟดับนะ
เออ
มือแม่นมึงมืด
แมนในมุมมืดซะด้วยนะไฟดับมันยังยิงลง ได้เสียกันหกเม็ดนะครับ
เปลี่ยนเท่าไหร่ร้อยหนึ่ง
เออเปลี่ยนร้อยเอา
ดาวหกสิบเปลี่ยนร้อย
เออ เออเอามา <laughs> เบียร์หมดพอดีกูโอ้ยหายหนักแล้ว
มันมาเท่าไหร่ก็มาหก
หก
ไหนนะจำ
ดาวหกสิบ
นำหกเอ้ยให้เขียนกระดานไว้เขียนกระดานเดี๋ยวพี่โอนทีเดียว
เคยได้ดับแพงเลยกัน
ดำหกเมตรไม่ใช่เหรอ
เออ
หกเมตรก็ร้อยยี่ดิ
ดำหกเมตร
เออร้อยยี่เองโอ้โห
หกสิบ
เฮ้ว่ะ
ไม่ใช่ ดำหกสิบ
เอา
นะ
เดี๋ยวไอ้ เดี๋ยวอัดเกมใหม่นะครับอัดทีละเกมอัดทีละเกม
อ๋อ